สวยพี่น้อง อือหือพอแล้วฉีดชุดเร่งรากกระชากใบไปได้ห้าวันครับนี่ ใบแตกครับพี่น้อง ดูครับ ฉีดชุดเร่งรากกระชากใบเสร็จ ยอดทุเรียนจะแตก ยอดอ่อนทุเรียน ยอดเดินดีครับนี่พี่น้อง วันนี้เรามาดูให้พี่น้องดูการดูแลทุเรียนเล็กครับ ผมจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ ผสมสลับกับสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็ฉีดยาเชื้อรา ยาหนอนยาเพี้ยต่างๆผสม เร่งรากกระชากใบฟิบปับแล้วก็ ฉีด สิบปันครั้งครับ ยอดเดินครับพี่น้อง ทุเรียนต้นเล็กครับ การดูแลทุเรียนต้นเล็กดูแลง่ายๆครับ อาทิตย์ที่แล้วครับใบจะเป็นเชื้อราเต็มเลยครับพี่น้องเชื้อรา หายครับหายแล้วครับเชื้อราพี่น้อง หาย พอหายแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเมื่อวานใส่สูตรเสมอ ใส่นิดนึงครับ การดูแลทุเรียนต้นเล็กดูแลยังไงให้รอดดูแลยังไงให้ ต้องขยันเดินดูครับอืมเริ่มหายแล้วครับใบเริ่มมันเริ่มเขียวครับแต่ก่อนใบแห้งนี่แห้ง แห้งเลยหายยอดไม่เดินนี่ยอดกำลังเดินครับพี่น้องนี่ ยอดเดินสวยครับ เดี๋ยวอีกสามสี่วันจะฉีดอีกครั้งหนึ่งครับชุดเร่งรากชากใบ นี่ก็เพิ่งใส่ปุ๋ยครับนี่หายแล้วครับ เพียจักรยานเพียน้ำค้าง อันนี้ใบไหม้ครับ เริ่มหายแล้วพี่น้องเริ่มหายแล้ว ก็ ดูแลกันไป อยู่ฝั่งนี้ สวยครับ สำหรับพี่น้องคนไหนที่จะ ปลูกทุเรียนเล็กอันนี้ไม่มีตายครับนี่ ต้องขยันดูแลหน่อยครับนี่ ก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอครับ ใส่เมื่อวาน อันนี้ต้นเราก็ซื้อต้นละเจ็ดสิบบาทมาปลูกครับต้นเล็กครับไม่ใหญ่ครับ นี่ปลูกได้สี่เดือนแล้วครับครบสี่เดือนเต็มวันที่สิบห้าเมื่อวานครับสี่เดือน ก็ฉีดยาเชื้อราสองรอบครับสี่เดือน ปุ๋ยก็ใส่เดือนละครั้ง ใส่สูตร ยี่สิบเจ็ดห้าห้าสลับกับสูตรสิบหกสิบหก แล้วก็ฉีดยาเชื้อรายาหนอนยาเพี้ย แล้วก็ฉีดอาหารทางใบ ชุดเร่งรากกระชากใบ แล้วก็ เอาซอมบี้ครับมาหยอดต้นครับประมาณห้าซีซีครับ มีต้นนี้โสมครับนี่ นี่ฉีดเสร็จแล้วนี่ด้วยยอดกำลังเดินอยู่พี่น้องนี่เดินยอดเดินมากครับ นี่ให้พี่น้องดูทุเรียน สวนทุเรียนป๋าหงบครับ ยอดเดินครับ รดน้ำแล้วครับใส่ปุ๋ยเมื่อวานปุ๋ยสุดเสมอครับ ใส่ไม่เยอะครับต้นหนึ่งประมาณยี่สิบเม็ดหรือยี่สิบห้าเม็ด พอยอดออกมาเราก็ใส่สูตรเสมอครับพอยอดเข้มนิดนึงเราก็ใส่สูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ด อันนี้สูตรที่ผมใช้อยู่ครับปุ๋ย เคมี อันนั้นแล้วแต่ท่านอยากใส่แบบไหนก็ใส่ครับ เอาต้นเล็กปลูกก็ดีอย่างเสียอย่าง เสียคือโตช้าดีคือเวลาโตแล้วจะแข็งแรงรากแข็งแรงนะนี่ยอดเดินสวยครับ อันต้นเล็กครับ แถวสวยครับเป็นแถว ใบเริ่มมันเริ่มสวยครับ อันนี้ใบ แต่ก่อนมันด่างด่างแล้วครับมันเริ่มเริ่มเริ่มหายแล้วครับ เริ่มหายแล้ว ก็วันนี้มาแนะนำวิธีใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็ก สูตร สองสูตรผมใช้อยู่สองสูตรกับการฉีดยาเชื้อรายาหนอน ฉีดอาหารทางใบ ทุเรียนอายุสี่เดือนแล้วครับครบเมื่อวานสี่เดือน ครบสี่เดือนเต็มครับที่สิบห้าครับ สี่เดือนเต็มครับเนี่ย ก็ กำลัง ต้นกำลังสวยครับพี่น้องอาจจะไม่ใหญ่นะครับเพราะเราเอาทุเรียนต้นเล็กมาปลูก ต้นละหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนมาปลูกหกเจ็ดสิบเซน ใช้น้ำบาดาลลดเลยครับเราไม่ได้ สร้างบ่อพัก ดูครับ ยอดเดินสวยครับนี่พี่น้อง อันนี้ฉีดยาเร่งรากกระชากใบได้อาทิตย์หนึ่งครับ แล้วก็ เมื่อวานก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอครับใส่แล้วก็รดน้ำ ทุเรียนยาสะอาดมากครับ ลกๆบ้างครับ เพราะทุเรียนมันไม่ต้องการดินแห้ง มันต้องการน้ำเยอะ ยอดเดินสวยครับ ใบมันสวยครับ การฉีดยาเพลี้ย ยาหนอนยาทุกอย่างแล้วก็เอายาเสริมอาหารทางใบผสมด้วยครับ แล้วก็ใส่สารจับใบ ใส่ด้วยมันจะทำให้ทุเรียนกำจัดโรคต่างๆ แล้วก็ต่อยอดใหม่ อันนี้ให้แนะนำพี่น้อง เป็นแนวทางครับสำหรับพี่น้องที่ทุเรียนครับ ผมไม่ได้มาให้ท่านดูเพื่อจะซื้อยานะครับ ขายยาผมไม่ได้ขายยาครับ แต่ผมก็แนะนำสำหรับพี่น้องชาวสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับคนที่เก่งแล้ว ก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะผมก็เรียนรู้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ศึกษาตัวเองแล้วก็เอามาทำสังเกตด้วยครับเอามาทำดูเป็นโรคนะครับนี่มันก็เริ่มหายครับนี่อันนี้ก็ต่อยอดใหม่พอหายแล้วยอดจะเดินครับ พอยอดเดินเสร็จเราก็ต้องใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนิดนึงครับ สูตรสิบหกสิบหกสิบหกหรือสิบห้าสิบห้าสิบห้าก็ได้ครับ เพื่อให้ยอดจะเดินเร็วๆขึ้น พอยอดมันเริ่มแก่เราก็ใส่ปุ๋ยสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดสลับกันไปครับ บางท่านก็จะใส่สูตรอินทรีย์เคมีหกสามสามด้วยก็ได้ครับ ผมก็ใส่ไปแล้วเดือนที่แล้วอินทรีย์เคมีหกสามสามอันนี้ผมก็จะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ก็ได้ครับ อายุครบหนึ่งปีผมก็จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่ใส่อ้อมๆครับใส่ไม่เยอะอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวนทุเรียนป๋าหงบเจ๊อ้อเสิงสางด้วยนะครับสำหรับวันนี้คำว่าสวัสดีครับ